สวัสดีค่ะ พบกับยายเจ้เช่นเดิมนะคะ คลิปที่ 2 ของงวดวันที่ 16 มีนาคมค่ะ คลิปที่แล้วยายเจ้ให้เลขดับ 2 ตัวบนนะคะ คลิปนี้ยายเจ้ให้เลขดับ 2 ตัวล่างค่ะ 2 ตัวล่างคือตัวไหนคะ 2 ตัวล่างของงวดวันที่ 1 มีนาคม 67 คือ 79 ถูกต้องไหมคะ 79 เลข 2 ตัวล่างเรามาดูกันนะคะ เลขดับที่ยายเจ๊ให้ 2 ตัวล่างนะคะ แผ่นนี้คือเลขดับตัวตรงนะคะ มีไหมคะ 79 47 76 มีนะคะ 87 มี 86 มี 57 มีนะคะ 74 มี อ้าว มี 79 นะคะ มีนะ เลขดับของยายเจ๊งวดนี้ตกนะคะ หลังจากที่ไม่ตกติดต่อกันมาถึง 30 งวดแล้ว ปีที่แล้ว 24 งวดทั้งปี ตกเพียง 1 งวดเท่านั้นค่ะ แล้วเนี่ยเริ่มปีนี้ยังไม่ตกนะคะ เพิ่งตกครั้งแรก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความแม่นของยายเจ๊จะขนาดไหนนะคะ ดับ 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 1 มีนาคม 79 นะคะ เลขดับยายเจ๊ออกนะคะ อีกแผ่นหนึ่งไม่มีนะคะ อีกแผ่นหนึ่งดับสนิทนะคะ 2 ตัวล่าง เพราะฉะนั้น 30 ตัวของงวดที่แล้วที่ยายเจ๊ให้นะคะ เรามาดูกันว่างวดนี้ มีเลขดับตัวไหนบ้างที่ยายเจ๊ให้ 2 ตัวล่างนะคะ ของงวดวันที่ 16 มีนาคมค่ะ ตัวแรกนะคะ แผ่นนี้จะเป็นแผ่นเฉพาะตัวตรงนะคะ ดับไม่รวมตัวกลับนะคะ ตัวแรกของยายเจ๊ที่ให้คือ 39 ค่ะ 33 นะคะ เลขดับ 69 ดับนะคะ 79 ไม่ออกนะ 32 ก็ไม่มานะคะ 2 ตัวล่าง 89 ก็ไม่มีนะคะ มีอีกนะ 83 ก็ดับนะ 82 ก็ดับนะคะ 49 ก็ดับ 44 ก็ดับนะคะ ยังมีอีกนะคะ 63 ก็ดับนะคะ 66 ก็ดับนะคะ เพราะฉะนั้นเฉพาะแผ่นนี้ดับตัวตรง ยายเจ้มีถึง 12 ตัวนะคะ 12 ตัว ยังไม่หมดนะคะ ยายเจ้ให้เลขดับแต่ละงวดเยอะมากนะคะ แผ่นที่สอง เลขดับจะดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ มีตัวไหนบ้างมาดูกัน 34 43 ค่ะ 84 48 ค่ะ 42 24 ค่ะ 45 54 ค่ะ 19 ก็ดับนะคะ มากับ 91 ก็ดับ 20 ก็ดับนะคะ 02 ก็ดับตัวกลับนะคะ ยังมีอีกนะคะ ยังไม่หมด 26 ค่ะ 62 07 70 06 60 เฉพาะแผ่นนี้นะคะ มี 20 ตัวนะคะ ดับตัวตรงและตัวกลับด้วย เพราะงั้นรวมแผ่นที่แล้วทั้งหมด งวดนี้ยายเจ้ให้ถึง 32 ตัวค่ะ ฟังไม่ผิดนะ 32 ตัวนี้คือเลขดับ ไม่ออก 2 ตัวล่างนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันว่า งวดต่อไปนี้วันที่ 16 มีนาคม ยายเจ๊จะแม่นแม่นปังปังเช่นเดิมไหม ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ